สวัสดีครับ วันนี้เราพบกันอีกแล้วนะครับกับแกะกล่องแค้มป์นะครับ วันนี้เรามีสินค้าชิ้นใหม่มานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าคืออะไรนะครับ สินค้าชิ้นนี้นะครับอ่าแน่นอนกล่องแบบนี้นะครับจาก Black Design นั่นเองครับผม เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับสินค้า Black Design รู้สึกของกำลังเข้านะครับผม ของกำลังเข้ามานะครับทยอยเข้ามานะครับ อ่าวันนี้เป็นวันที่ สิบสาม เมษายนนะครับ สุขสันต์วันสงกรานต์ด้วยนะครับ ตึ๊ดตึ๊ดแกะตรงไหนเอ่ย เดี๋ยวสักครู่นะครับ <laughs> มองไม่เห็นที่แกะ แทนแทนแทนนั่นคือ นี่นะครับอ่า เป็น Black Design X stand นะครับผมนี่นะครับ อ่าตัว Black Design x stand นะครับเขาก็จะมีลักษณะนี้นะครับนี่ก็จะมีตีโลโก้ ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีสาย เป็นสายอ่าเป็นสายหนังนะครับผม เป็นสายหนังแต่อีกด้านหนึ่งจะเป็นเชือกอะครับผมนี่นะครับแต่ด้านนี้เป็นหนังเนาะและด้านนี้รู้สึกจะเป็น เป็นเชือกนะครับ มาแปะกันนะครับผมเป็นเส้นเดียวกันนะครับเอาไว้สำหรับ ล้างนะครับผมล้างด้านล่างนี้นะเดี๋ยวผมจะประกอบให้ดูนะครับ นะครับเหมือนเป็นเข็มขัด ล้างความกว้างนะครับว่าเราจะเอาความกว้างที่เท่าไหร่นะครับความกว้างของขาตรงนี้เนาะนะครับ เดี๋ยวผมใส่ให้ดูเลยนะครับ ก็จะเหมือนเป็นเข็มขัดนะครับสอดเข้าไป ก็จะมีอยู่หลายระดับนะครับ เดี๋ยวลองเอาระดับที่ กลางๆดีกว่าเนาะนะครับ แล้วก็ใช้เชือกล็อกเข้าไปนะครับ คือตัวนี้นะครับความแข็งแรงอ่ะผมคิดว่า ขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่กับเชือกตัวนี้ครับผมขึ้นอยู่กับสายรั้งตัวนี้นะครับ ว่าสามารถรับน้ำหนักได้เท่าไหร่นะครับผมมันก็จะ มันก็จะไม่ไม่อ้าออกนะครับลักษณะนี้นะครับ อันนี้ผมใช้รูที่สองนะครับอ่านี่เพื่อนๆลองดูนะครับ รูแรกอยู่ตรงนี้นะรูที่สองอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ความสูงของรูที่สองที่เราใช้เนี่ยอ่ะความยาวก่อนนะครับผมความยาวทั่วไปก่อนนะครับอยู่ที่ ความยาวทั่วไปอยู่ที่ ยี่สิบสาม นิ้วนะครับห้าสิบแปดเซนนะครับเกือบยี่สิบสามนิ้วเนาะ ความยาวนะครับความกว้างนะครับอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า เซนนะครับหรือประมาณ สิบสี่นิ้วปลายๆเกือบสิบห้านะครับผม นะครับ ก็ถ้าพอตั้งลักษณะเนี่ยเราก็สามารถเอาวางพวกกล่องพวกอะไรได้นะครับผมลองวางเดี๋ยวมีกล่องตรงนี้พอดีนะครับ เผื่อเพื่อนๆต้องการความสูง ที่เพิ่มขึ้นนะครับผม นะครับจริงๆขาตัวนี้รู้สึกจะใช้กับกล่องกาแฟของ Black Design นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เราก็จะได้ความสูงที่เพิ่มขึ้นนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบสูงผมว่า Black Black Design ตัว Small Seat อะครับก็ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวนี้สามารถนั่งได้ด้วยนะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบเนาะของใครนะครับนะครับก็วางได้เหมือนกันครับผม แต่อันนี้จะสูงหน่อยแล้วก็ ขาจะดูยาวๆหน่อยนะครับสามารถวางพวกถังน้ำแข็งได้นะครับ ถังน้ำแข็งผมว่าน่าจะเชือกนี้น่าจะรองรับน้ำหนักได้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 ดีนะครับ เดี๋ยวผมมีถังน้ำแข็ง นะครับก็พอได้นะครับผม นะครับ โอเคนะครับก็ไว้สำหรับเป็นทางเลือกให้กับเพื่อนๆนะครับ ในการซื้อสินค้านะครับ โอเคขอบคุณมากที่รับชมนะครับ